สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตักจะมาพูดถึงเรื่องพัฒนาการเด็ก เก้า เดือนค่ะ ว่าลูกน้อยวัย เก้า เดือน เขาสามารถทำอะไรได้บ้าง คุณแม่จะได้เปรียบเทียบกับลูกตัวเองว่าเขามีพัฒนาการช้าหรือเปล่า จะได้รักษากันอย่างทันท่วงทีค่ะ พัฒนาการเด็ก เก้า เดือนด้านสติปัญญาและการเรียนรู้นะคะ ความจำและความสามารถของสมองลูกพัฒนาขึ้นมากเลยค่ะจนบางครั้งเขาก็อาจจะเบื่อกับสภาพแวดล้อมเดิมๆ การกระตุ้นซ้ำๆได้ คุณแม่จึงต้องพยายามหาเกมใหม่ๆมาเล่นกับลูก เมื่อเริ่มสังเกตว่าลูกเริ่มเบื่อที่จะเล่นจ๊ะเอ๋หรือว่าซ่อนของ ก็อาจชวนลูกเล่นต่อบล็อกนะคะ โยนลูกบอลใส่กล่องอ่านนิทานเล่มใหม่ หรือว่าพาเขาไปเที่ยวเล่นข้างนอกบ้าง เขาจะได้ไม่เบื่อนะคะ พัฒนาการด้านร่างกายและการเคลื่อนไหวค่ะ เก้า เดือนเนี่ยคลานได้คล่องขึ้นนะคะบางครั้งคุณแม่อาจเห็นลูกคลานหมุนไปรอบๆ หรือคลานไปพร้อมกับถือของเล่นด้วยมือข้างหนึ่งได้ค่ะ เด็กบางคนอาจลุกขึ้นยืน โดยไม่ต้องจับอะไรเลยนะคะ ยืนได้อยู่สักพักแล้วก็รู้จักงอเข่านั่งลงได้เองค่ะ กล้ามเนื้อมัดเล็กทำงานได้ดีขึ้น เริ่มจับสิ่งของชิ้นเล็กๆ เช่นกระดุมได้แล้ว และชอบใช้นิ้วชี้แคะแหย่ตามช่องตามรูต่างๆ คุณแม่ควรปิดรูปลั๊กไฟต่างๆให้เรียบร้อยด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเจ้าตัวน้อยจะคลานเข้าไป แล้วเกาะตามผนังแล้วเอามือจิ้มได้ค่ะ เด็กวัยนี้ชอบตบมือหรือเอาของมากระทบกันเพื่อให้เกิดเสียงดังนะคะ แล้วก็สามารถต่อบล็อกได้สองชั้นนะคะ ให้คุณแม่ทดสอบสติปัญญาตรงนี้ของเขาด้วยการหาบล็อกมาให้เขาต่อค่ะ ถ้าเขาสามารถหยิบอีกหนึ่งชิ้นมาต่อบล็อกอีกหนึ่งชิ้นได้ ก็ถือว่าพัฒนาการของเขาสมวัยค่ะ พัฒนาการ เก้า เดือนด้านภาษาและการสื่อสารนะคะ ลูกอาจพูดคำ หนึ่งถึงสอง พยางค์ซ้ำๆกันได้ค่ะ พูดคำที่มีความหมายอย่างเช่นหม่าม้าป๊าป๊าได้บ้างแล้วนะคะ รับรู้น้ำเสียงว่าแบบไหนคือคุณแม่กำลังดุ แบบไหนแม่กำลังชมค่ะ เด็กบางคนอาจฟังเข้าใจในสิ่งที่คนพูดด้วย และสามารถพูดตอบกลับได้ เช่น ไม่ และสามารถทำตามคำสั่งง่ายๆได้อย่างเช่น มาหาแม่ที หยิบลูกบอลให้แม่หน่อย เด็กบางคนสามารถทำได้นะคะ แต่เด็กบางคนก็ยังไม่สามารถทำได้ค่ะ คุณแม่ให้เวลาเขาสักนิดนะคะ พัฒนาการด้านอารมณ์และสังคมค่ะ เมื่อลูกเข้าสู่วัยหัดยืนและเริ่มปีนป่ายนะคะ ระดับสายตาที่สูงกว่าตอนนั่งหรือนอนทำให้ค้นพบช่องว่าง เช่นเดียวกับช่องว่างที่เกิดขึ้นจากการดึงของเข้าหาตัวค่ะ ซึ่งช่องว่างนี้อาจทำให้ลูกรู้สึกกลัวได้ เพราะลูกจะเชื่อมโยงความคิดว่าสามารถตกหรือหลุดเข้าไปในช่องว่างนี้ได้ เด็กบางคนอาจพยายามแก้ไขความกลัวนี้ด้วยตัวเอง ด้วยการลุกๆนั่งๆซ้ำๆแบบเดิมเพราะกลัวล้มนะคะ จนกระทั่งรวบรวมความกล้าคลานหรือปีนไปคว้าสิ่งของที่ต้องการได้ แต่ถ้าไม่และลูกแสดงความกลัวให้เห็นอย่างชัดเจน คุณแม่ต้องพยายามเข้าไปอยู่ใกล้ๆลูกกอดและปลอบลูกว่าไม่เป็นอะไร และลองให้ลูกเอื้อมมือไปสัมผัสของสิ่งนั้นอีกที ความกลัวที่มีอยู่ก็จะค่อยๆลดลงค่ะ ตรงจุดนี้คุณแม่งงหรือว่าสงสัยอะไรไหมคะ ก็คือหมายความว่าเด็กแต่ก่อนนี้เขาจะอยู่ในท่านอนแล้วก็อยู่ในท่านั่งนะคะ แล้วทีนี้พอเขายืนได้ พอมองไปข้างล่าง เขาจะเริ่มรู้สึกว่ามันมีช่องว่าง เหมือนเรายืนอยู่บนที่สูงอะค่ะ แล้วเขาก็จะเริ่มกลัวว่าเขาจะตกลงมาหรือเปล่า ทำให้เขาเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งนะคะ เด็กวัยนี้ค่ะ เด็กวัยนี้มีความรู้สึกไวต่อเด็กอื่นมาก เพราะเขาไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ จึงคอยแต่จ้องมองเพื่อนๆพี่ๆเล่นนะคะ แล้วก็อาจสะดุ้งตกใจเมื่อมีการเคลื่อนไหวอย่างฉับพลัน หรืออยู่ๆพี่ก็เสียงดังขึ้นมาค่ะ เขายังควบคุมอารมณ์และความเครียดไม่ได้ โอกาสที่จะได้ยินเสียงร้องไห้จากการแย่งของเล่นกันจึงเกิดขึ้นได้นะคะ เด็กวัยนี้สามารถประเมินอารมณ์ของคนอื่นได้บ้าง เขาจะชอบเมื่อมีคนชมหรือปรบมือให้ เขารับรู้ความหมายของการกระทำนี้แล้วว่าถ้าปรบมือก็คือชมเขานะคะ เด็กแต่ละคนมีรูปแบบการเรียนรู้ที่เป็นแบบเฉพาะตัวของตัวเองค่ะ คุณแม่ต้องหมั่นสังเกตและจับจุดให้ได้ว่าลูกเรามีลักษณะการเรียนรู้แบบไหน แล้วคุณแม่ก็ค่อยๆส่งเสริมให้เขานะคะ ถ้าเขายังขาดตรงจุดไหน คุณแม่ก็พยายามสอนนะคะ ให้ใจเย็นๆ ลูกคนไหนยังพูดไม่ได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งไปเร่งรัดอะไรเขามาก แต่คุณแม่ควรจะพูดกับเขาให้มากขึ้นค่ะ อย่างน้องต้นสนเองนะคะ ตอนนี้สองขวบกว่าแล้วก็ยังพูดไม่เก่งนะคะ ในขณะที่เด็กบางคนเนี่ยสองขวบกว่าคือเขาพูดเก่งแล้วนะคะ แต่ก็ แต่คุณแม่ก็พยายามที่จะพูดกับต้นสนให้มากขึ้น จนตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นมากแล้วค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ